คนละล่องครับผม
นี่ยังอยู่คนละข้างรถ
ก็สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ นี่ก็เป็น อ่าไร่สวนนะครับน้อยโคกกลางครับผม ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ อ่าบรรยายโดยพ่อใหญ่โศกไส้อินไทยแลนด์ครับแล้วก็มากับหนุ่มอุบลลูกอีสานครับ
อ้าวหัวงามต้นนี้ ต้นครับหัวหนึง
ใช่ครับ
พ่ออยู่ที่ผมมานั่นหัวนึง งามอยู่ครับนี่อยู่บางอีกครั้งมือต่ำพอดีครับว่าขนาดคมลง
นี่เด้นะโอ้เดี๋ยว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  พี่น้องเขาเบิ้งนะครับนี่ครับเป็นบรอกโคลีงามๆครับพี่น้อง
งามครับ พ่ออยู่ครับพ่ออยู่
ครับนี่ครับบรอกโคลีงามๆเลย อ่าไป หาไปเรื่อยๆครับ หาไปตามร่องนี่แหละครับพี่น้องเอ๋ย
นี่ผมว่าเอาต้นนี้ละ
ใส่เบาหน่อย
นี่ครับ
มาทานครับคุณนะ
เลือกเอาตัวหัวนะครับตรงนี้คัดเอาตัวหัวเลย
เอาหัวงามๆเลยครับเอาพอดีพอดีเอานุ่มบนบ่ได้บ่นี่
บ่
แกพูดบ่ครับ
แก
บ่แก่นี่ครับ
อ่านี่ก็แกเอาไปไป
แก่บ่ เอาเลือกเอาเลือกเอาหลายหลายเลือกเอา
เอาได้ครับผมเอาได้
เลือกเอาแบบงามๆเลยมันหลาย
ครับเอาได้ครับผม
นี่ครับหัวที่สี่ไงครับนี่คือว่านี่แก่
ใส่ใส่ ให้เบิ่งก่อนเด้อจะท่านเฝ้า
แก่ครับแก่
อันนี้อันโอ้อันนี้แก่แล้วครับพี่น้องครับนี่อันนี้แก่แล้ว
โอ้
ครับงามแค่ไหนพอใหญ่โอ้งามงามคักงามแน่ครับ <laughs> ครับก็สวัสดีพ่อเบิ้ลนะครับ
สวัสดีครับพ่อเบิ้ลครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็เก็บบรอกโคลีงามๆครับเอาจักถุงหนึ่งครับผม เดี๋ยวยางคนละล่องดีกว่าครับ
วานนี่
ไอ้เจ้ายางลงซ้ายลงขวาเดี๋ยวผมจะอยู่กลางผมเป็นคนมือกล้อง เอาท่านยางมาเลย คุณครับ ได้แล้วครับผมคุณนะ
จะเอาเรียกหัวใหญ่แบบนี้แล้วมือนี่
ครับเลือกเอาใหญ่ๆครับกิ้นได้ทั้งปีเลย
โอ ยนี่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  กลายไปได้ไงครับนี่
จากพ่อเบิ้ลนะครับ นี่ครับกลายไปได้เองได้ครับนี่
นี่ครับ นี่เลือกเอาแบบนี้เลยครับนี่
มีแต่งามๆครับเนี่ย
งามเลยครับนี่ นี่ครับเลือกเอาแตะหัวเลย
สัญญาณเป็นอย่างไรครับโอเคบ่ครับผม อ่าท่านอุบล
ใบว่ามาครับมัน
ก็เอาทั้งใบทั้งหัวครับผม เลือกเอาครับเลือกเอาเลือกเอา
ครับนะครับแล้วแต่แล้วแต่มักคือว่าเนาะ
แล้วแต่ผู้มาครับ มี
ตรวจสอบด้วยครับหัวนี้ละ
มีใบก็เอาใบครับมีหัวก็เอาหัวครับ
หัวนี้แก่ครับบ่
มีแต่หัวนี่ก็งามแต่สายเราด้วย
เอาไหมครับเอาไหม
งามกับตัดครับใส่
นี่ครับหัวนึง
ใส่ครับ
ก็ได้อยู่โอ้ยอย่าแก่อยู่ครับบ่ผมว่าแก่
บ่เอามันจะเอาเสื่อมต่ออีกอ่ามาต่อครับผม
แก่ครับบ่
สัญญาณ อย่างนี้สัญญาณบ่ค่อยดีครับตาน้อยเพิ่นว่าแม่นบ่ครับ สัญญาณบ่ค่อยดีดีครับ อ่าพี่พรก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พรครับผม
พี่พรน้องพรนะครับ สวัสดีครับผม
เก็บไปแล้วที่นี่พ่ออยู่นี่
มีอยู่ครับเฮาหาหัวเอาหัวสิเพิ่นเก็บบ่เบิดไหมครับ
สัญญาณบ่ค่อยดีตัวนี้แม่นบ่นี่
หมุนหมุนบ่ครับ
บ่หมุนครับแต่มันเป็นแบบวึบวึบวับวับเป็นโอ้ยบ่แม่นเป็น เป็นคือสโลว์ไหม
ครับสโลว์
มันก็โหลดอยู่เนาะ
จดบ่เพราะว่ายับไปทางพุ่นเนี่ยเอาร่องอยู่เพิ่นเก็บบ่เบิดอยู่บ่ครับ
ครับไปไป
ยับไปเบิ่งเลาะใกล้ๆคนบ้านเพิ่นเก็บ
คนบ้านเพิ่นเก็บคือบ่ได้ไปทางใดอยู่เพิ่นก็ก็สิได้ของเพิ่นอยู่นั่นล่ะ
เพิ่นบ่เก็บหลายครับเพิ่นเพิ่นเอาเพิ่นเอาเก็บร่องที่ว่าหัวมันเหลือนะครับ
ครับนี่ครับพี่น้องก็ อ่าหัวแบบนี้ครับนี่ หัวน้อยๆนี่ก็ดีขึ้นกันครับเนี่ยดีขึ้นกันครับ แซ่บ สัญญาณก็บ่ค่อยดีนะครับเนื่องจากอยู่ ใกล้เขา
นั่งอยู่หั่นแล้วก็นั่งอยู่ ไปหาไปย้อนหั่นล่ะ
สัญญาณเป็นยังไงครับพี่ๆน้องๆครับ
ไปหาตะดงตะดงบ่จักตะดง
สามหนุ่มสามมุมความรอไม่ลงกันเลยโอ้ผมยอมแพ้ครับผมเรื่องความรอนะครับ
เดี๋ยวผมตรวจสอบกันได้ครับอันนี้อ่อนมากินได้
เนื่องจากอายุหลายแล้วนะครับ
อ่อนบ่ผมว่านะ อ่อนนี่เด้อครับ
เอา
เอาบ่บ่โชคเอาบ่
เอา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 จัดไป
อ่อนนี่เด้อผมว่านะ
พอเบิ่งได้บ่ครับสัญญาณภาพเป็นยังไงครับ
แต่ว่าแต่ว่าสิกินบ่ได้หลายมื้อเนาะ บ่บ่เอาดอกผมว่า ขยับไปอีกจังหน่อยผมว่าเบิ่งร่องที่เพิ่นเก็บมื้อนี้ เก็บเอาไปเพิ่นเก็บบ่เบิดเนาะเอาไปตั้งหัว
ต้องย่างไปเรื่อยๆครับ ถ้าย่างตัดแบบนี้บ่เจอหรอกต้องย่างไปเรื่อยๆ สวัสดีค่ะบ่าวโชคบ่าวน้อยบ่าวนุ่มอุบลนะครับ
ครับสวัสดีครับนี่ครับ
ครับฟนๆครับ
คุณคุณคุณสวัสดีครับผม
ครับนี่ครับงามๆครับฟนๆเลย
พอพอได้อยู่เด้อครับทำนี่อ่อนๆผมว่า
ได้ได้ได้โอเคเลยล่ะครับ
หาเอารุ่นนี้นะครับคือว่าเพิ่นตัดบ่นี่
เข้ามากะหมุนเลยค่ะเข้ามากะหมุนเลยเพิ่นว่าอ้าวอันนี้เจ้าคือบ่เห็นนี่ บ่เอาติครับนี่
ครับ ผมบ่เห็นบ่
นี่เด้
อ๋อผมว่าจะไปเลือกเอาหัวใหญ่
งามๆครับนี่ เอาได้ครับ
ได้เบิดนะครับได้เบิดนะ
เอาได้เบิดครับ หมุนบ่ครับลองเช็คดูนุ่มอุบล สัญญาณเป็นยังไง
ร่อน
อันนี้ก็เอาได้มันบ่ท่านเนี่ย
ร่อง
นี่ครับงามๆครับเนี่ย
เอาแบบนี้นะครับ
เอาได้นี่
ร่องนี้เพิ่นเก็บใต้อาทิตย์ที่แล้วครับร่องนี้
ครับนี่งามๆครับ
นะครับ ซ้ำนี่นะครับอ่อนๆภาพกระตุกบ่ครับสัญญาณเน็ตบ่ดีบ่ครับ
ขามันกระตุก
โทรศัพท์ผมมันเข้าแอปเข้าแอปเบิดมือได้ฉีดยา ฉีดยานี่ผมได้เข้าแอปอยู่
ครับได้เกือบอีกถุงหนึงแล้วครับเนี่ยข้าวเดียว
ผมเบิ่งนะครับ โอ้นี่ว่านี่อ่อนๆนะครับนี่ว่ามันแก่นะครับนี่ นี่ครับมันเก็บบ่บ่เห็นนี่มันบ่เห็นนี่
บ่เห็นครับเนี่ย
อ่อนๆเลยครับนี่
เอาได้เลยมันบ่เนี่ย
เอาได้นะครับเนี่ยอ่อนๆเลยนะ นี่ครับ บ่ได้แก่เลยครับนี่ ว่าอ่อนๆเลยนี่ อ่อนๆอยู่เอารถ งามครับงาม
อ่ะไปครับไปเรื่อยๆครับเอาให้เต็มถุงครับ ตรงย่างไปเรื่อยๆแบบนี้ครับถ้าย่างตัดบ่เจอครับ ตรงย่างไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ
นี่หัวหนึ่ง
ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้ว
อันนี้เป็นดอกกระหล่ำบ่หรือหยัง
บ่ครับบรอกโคลีแหละแต่ตัวนี้เพิ่นจะ
แม่นบ่ มันเป็นสีเหลืองๆนะ
สีบ่นี่สิครับ ครับสีบ่
นี่นี่สองดอกนี่
อ่าไปไปมีแผนกหาไปก้อนก็มีครับ
เดี๋ยวหน่อย
สองดอกนี่
อันนี้เดี๋ยวผมเป็นแผนกตัดก็ได้ท่าน
ครับแผนกหาก็หาหวัดดีอ้ายน้อยนะครับ ผักงามน้อจ้านะครับ จาก
ครับสวัสดีครับผม
อ่าน้องตองครับ น้องตองสาวสกลคนสว่างแดนดินคนสว่าง
สวัสดี สวัสดีครับลุงตอง
ครับ อ่าบ่าวอุดรลูกอีสานพัดทินนะครับ บอกว่าสวัสดีบ่าวโชคบ่าวน้อยบ่าว น้องบัวนะครับโอ้ยบ่าวอุบลนะครับ
สวัสดีครับเบ้าดอน
ครับ
มาเอาบรอกโคลีไปกินน้ำกันนะครับเบ้าดอน เห็นเพิ่นลงคลิปไป ปลูกพะยางเนี่ยเพิ่นปลูกไปเนาะ ประเทศเพิ่น ว่าอุดร
ครับหลายครับ
เอาซ้ำนี่นะครับเอาหัวหมูหัวไง
อ่าโชว์ครับโชว์ ให้โชคว่าดีจ้านะครับจากน้องตองสาวสกุลนะครับ
พอดีผมบ่ได้หยุดงานนะธรรมดาผมก็สิได้เลิกแล้วมันถูก โอ้นั่นหัวนั่นเบิ่งดูครับอ่อนบ่ รักคือหลายนะครับอยู่เนี่ยต้องหัวใหญ่
โอ้นี่ครับมาหน่อยมาหน่อยมาเอานี่ เดี๋ยวตัดผลก่อนก็ได้
อ่อนบ่ครับบ่มันบ่อ่อน
อ่อนๆล่ะครับนี่นี่ครับเนี่ย แบบนี้มาตรฐานเลยครับเนี่ย
นี่ครับซ้ำนี่ละอ่อนดี
แนวหาเลยครับเนี่ย
อืม งามๆเลยครับ เอาไปใช่ไหม
ครับงามๆครับ
นี่ครับซ้ำนี่แหละงามๆเลย พอดีงามๆ
เอาให้เต็มถุงครับพอดี ข้าวเดียวแปดนาทีครับเต็มถุงเลยครับ มาทานครับผม อันนั้นแบบอันนั้นเป็นแบบผักคะน้าครับนั่นแม่นบ่นั่น ให้นมอุบลตัดนะครับ
อ๋อเป็นยอด
ครับเป็นยอด
พอดีครับซ้ำนั่นแซ่บ
นี่ครับยอดกำลังดี
ผู้หลายอยู่ดิครับนี่จ้ะ
หลายมีหลายอยู่ครับ
หัวอ่อนๆหน่อยอ่อนๆนี่ครับ
เอาอีกจักหน่อยอีกจักหน่อยเต็มถุงครับ
นี่ดีนี่เดียว นี่เดียวหัวหนึ่งนี่ใกล้งามมัน
แม่นบ่ย่างไก่ครับปาดยางงามเลยครับเนี่ย
นี่ครับอ่อนๆเลย หลายที่ครับนี่กันบ้านเขาก็ที่บ่เกือบยี่สิบไร่บ่ครับเนี่ย พื้นที่มัน
อยู่บ้านเฮาเนี่ยเอาไปได้ขายเบิดนั่นเนี่ย
ครับทางนี้หัวอยากใหญ่จังหน่อยมั้ง
ครับกาเนื่องจากสัญญาณบ่ค่อยดีนะครับกาขอ เอาสำนีหรือจังไงหัวหน้า
เอา
เอาเอาให้เต็มพอดีเอาให้เต็มพอดีสิบนาทีพอดีครับ
สัญญาณบ่ดี เป็นถุงบ่บ่ครับเอ้า
ครับนี่นี่นี่ฟังนี่ครับนี่ครับเนี่ย สัญญาณเน็ตบ่ค่อยดีครับ
มันมัน
เสียดายครับผม ว่าจะเก็บภาพบรรยากาศของ บ่าวน้อยโคกกลางนะครับให้เพิ่นจักไร่หนึ่งนะครับแต่ว่าก็ เน็ตบ่ค่อยเป็นใจครับผม
บ่ค่อยน่ะเนาะเอาละเนาะคันเน็ตเน็ตบ่ดีก็เอาซะก่อน
เอาโอเคครับผม ก็ได้ถุงหนึ่งพอดีครับก็จังไดก็ให้
ครับ งามๆครับงามๆ
ครับให้บ่าวน้อยเพิ่นปิดไร่ให้ครับผม ปิดไร่ของเพิ่นเองแหละครับ
ก็
นี่
สำหรับไปนี่ครับ
นี่บ่าวน้อย
เอาเอาอยู่ใกล้เนาะบังไว้เนาะ
เสียดาย <laughs> ว่าจะปิดคลิปเออบังพอดีนะครับโอ้ย
โอ้อยู่ใกล้บ่เห็นไหม บังพอดีเลย
เอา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  หาลงไล่ครับบาดนี้เนื่องจากเวลากันหน่อยครับ
ขอบัดนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ
คลิป
สำหรับไรนี่นะครับ
ไรนี่อาจจะบ่ค่อยชัดเนาะ
ครับผมบ่ค่อยชัดปานใดภาพจากหมุน
ครับ
เนื่องจากว่าโทรศัพท์ผมจะเข้าแอปตลอดนะครับจังเอาไปเฮ็ดงานมันได้เข้าแอป
ครับ
แอปตลอดมันก็เลยจะหมุนจังหน่อยก็
ครับผม
สำหรับเรื่องนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ที่ได้คอมเมนต์ว่าบ่ได้คอมเมนต์นะครับแล้วก็ขอบคุณ บ่าวโชคนะครับแล้วก็หนุ่มบนพร้อมนะครับ
ครับขอบคุณบ่าวหน่อยคือกันครับ
ที่มาเยี่ยมมายามมีของฝากมาหาตลอดนะครับมาให้กันตลอดนะครับ
ครับ
ครับสำหรับเรื่องนี้ก็ขอให้ พี่ๆน้องๆนะครับท่านผู้ชม มีความสุขความเจริญนะครับ ครับ สวัสดีครับ
อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีลูก
ไล่หนาพอกันไหมครับผม
อยู่ดีมีแห้งสุขูทุกคน
เวลามีดผมวางเนี่ย
พี่พี่
เอาไปแล้ววะโอ้นั่นผมลืมมีด